สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Mask Gamer ที วี อีกแล้วเช่นเคยนี่เราก็อยู่กับเกม Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดสองจุดหนึ่ง Alpha Boot เก้า นะครับ part ที่ สิบแปด กันแล้วกับ map ในการเริ่มผจญการผจญภัยครั้งใหม่นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษครับใครครับ เอาเฮ้ยมันหายไปไหนวะ
อยู่นี่ครับ
<laughs> เก่งนะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมคนเดิมครับ
เก่งคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาผจญผจญภัยกันนะครับ ก็เวลาที่อัดนี่ก็คือเวลาห้าโมงยี่สิบเจ็ดนาทีนะดูตามหน้าจอได้เลย อ่า ไหนมีของอะไรครับมึงจะปล้นเหรอ <laughs> จะโอนเหรอ
ผมเป็นคนเหรอครับ
งั้นคุณไปค้าของเองนะครับ ในของคราฟดาบกับอีต้อนะครับคราฟเองนะครับ ผมอำนวยความสะดวกได้แค่นี้ครับ โอเคครับคราฟเลยครับคราฟกล่องคราฟอยู่นี่ <laughs> จะไปไหนครับ อีต้อหินดีครับ อีต้อหินอีต้อหิน
ไม่มีหิน
หินอยู่ในกล่องนะครับ ห่วยเก็บไม้ไปเก็บไม้ เก็บไม้ไป เก็บไม้
เอาขวานไหมครับ
อะ
ขวานเอาไหมครับหรือมีด
ขวานอะไร ขวานขวานไม้เหรอ
ไม่ขวานหินนะครับ
ขวานหินมีแล้ว เอาทำไม
งั้นผมเอามีดนะครับ
อืม
อืมมีด เรียบร้อย มีมีด
คุณอย่าเดินลงมานะ เดินไปผมไม่ช่วยนะ
โอ้
แกพ่อ <laughs> แกพ่อ คราวนี้เราจะทำอะไรกันครับ
ไม่รู้ครับแล้วแต่คุณเลย
หาเหมืองกัน ป่ะป่ะป่ะ
ได้ทอดไปไหมครับ
ฮะ
ได้ทอดไปไหมครับ
ไม่ได้เอาไปอ่ะ
ไม่เอาไป
มานี่ดีครับ มีท้ออยู่ยี่สิบอัน ตามผมมา หยอจุก
ปุ๊บ
เอาละ
นู่นไง
อันนั้นไม่มีอะไรครับ อย่าไปสนใจมันครับ
ไม่ได้ครับ
เอาคุณเก่งอะ
นะครับ
ไหนครับ ไม่ใช่ ไหน
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่
ผมผิดครับ
คน ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
ช่องไหนครับ
อุ้ยดินแดนแห้งแล้ง
อืมอืม
โอเคครับขึ้น
มาแล้วครับ
ถ้ำอยู่ไหนวะ
อืม
คุณเห็นอีกฟากหนึ่งปะนู่นย่าอีกฟาก
เดี๋ยวผมออกเข้ามาครับผมผมปัก
ตรง อ่ะ อ๋อใช่เหรอ
เดี๋ยวมาครับ
ได้ครับ
ลืม
โอ้ my god สวยเหลือเกิน ทำไมแบบนี้ไม่มีถ้ำอ่ะ
คุณอยู่ไหนครับ
<laughs> อยู่นี่ครับ
อันไหนอ่ะ
นี่นี่นี่ตามทอดมา
เจอแล้ว ผมอยู่บนหัวคุณเนี่ย ผมอยู่นี่
อืม ไหนอุ้ย
ไปที่ไหนดีอะ
สีวิไลมากเลยครับ ผมแค่แป๊บเดียวนะทีนี้เพราะว่าต้องรีบกลับบ้านอันนี้อยู่บ้านน้องกิ่งใช่ไหมครับ <laughs> แม่โทรบอกให้รีบกลับบ้านเลย ถ้ามึงอยู่ต่อมึงโดนกูตบแน่เออ <laughs> ผมก็ต้องกลับตามระเบียบครับ ต้องเข้าใจด้วย
เมื่อไหร่จะหาทำ
ฮะ
หาดินแดนนู้นกันดีกว่าครับ
ไหนครับ เดี๋ยวนะสักครู่นะครับโอ้โหเจ็ดห้าโมงครึ่ง สามห้านะครับ โอเคไหมครับ
ไม่ครับ
อ่า มึงตอบงี้เดี๋ยวมึงเจอดาบหินกู อ่าช่วยกันหาครับอุ้ยคุณคุณจะไปไหนอ่ะ คุณ
อะไรครับ
ไปไหน
อ่าทำ
ทำหรือตืด
เจอยังครับคุณอ่ะ
อืมผมรู้สึกว่าผมจะจะ
เข้าไปในนั้นได้
ไหนอ่ะ
นี่ผมเข้าไปไม่ได้
อ้าว ไหนทำไมคุณต้อง
มา
<laughs> มันบั๊กไป เฮ้ยคุณคุณเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วคุณเจอแล้วเจอแล้วเอ้ยไม่ใช่ โอ้ยแบบนี้มันจะได้เจอถ้ำสักทีไหมเนี่ย ว่าแบบนี้จะมาไอ้นี่นะจะหาถ้ำหาไม่เจอ
ไม่ต้องหาก็ได้ครับ
แต่ผมเจอแล้วอะ มั้งไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ถ้ำ เป็นขี้ โอเคครับคุณกลับบ้านก่อน
คุณจะไปไหนอ่ะ
กลับบ้าน กลับบ้าน
บ้านไหน
บ้านกูเนี่ย เอ้ยเฮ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 ้ย ไม่เนียนไม่เนียนเลยเจอฐานไม่เนียนไม่เนียน
เนี่ย
ไม่เนียนบอกเลยไม่เนียนนะมาช่วยขุดหน่อยครับเห็นชื่อผมไหม
ครับ
ช่วยขุดครับข้างล่าง โอ้ยมันมีน้ำเนี่ยแหละถึงอุ้ยโอเคครับ
ผมขุดได้ครับผมยืนอยู่บนน้ำ
เออได้ได้ได้ครับ
นี่คุณก็ยืนอย่างนี้ก็ได้ครับคุณจะโง่ไปไหน ดี
โอเคครับกลับกลับ ดูแถวนี้ครับ ว่าตรงนี้มีเหล็กไหม
เจอถ้ำยังครับเนี่ย
ยังครับ
ไหนคุณบอกว่าเจอแล้ว
<laughs> ล้อเล่นแกล้ง แกล้งแกล้งแกล้ง พรุ่งนี้อัดต่อไม่เก่ง เฮ้ย
น่าจะ
มาดิมาดิ มาดิมาดิ
ยี่
มาดิมาดิ
เฮ้ยแกะ
นี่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 
เอาไปตูดหน่อยอ้าวแกะตายแล้วเฮ้ยตีตูดแกะกู
อื มมานี่มานี่ตามมานี่ อย่าอย่าอย่า
ตีตูดแกะกู
กิดนิ้วก้อย จะกิดนิ้วก้อยเท้าไปนิดหนึ่งครับ ไปแล้วเว้ยไม่อยู่แล้วอยู่ก็มาแล้ว
ผมแมปบักครับ
ออกเข้าใหม่ครับ
แถมยังขึ้นไม่ได้ด้วย
อืม
ขึ้นจากน้ำไม่ได้ทำไงดีครับท่านผู้ชม
ช่างมันครับ อุ๊ยไม่น่าลงมาเลย
เฮ้ย
อ่ะ ไก่ไก่เดี๋ยวเดี๋ยวไก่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 กลับมา
ถ้าผมเจอถ้ำครับ
กลับมาก่อนอะ
ถ้ำ
ใช่เหรอตลกตลกใช่ไหม
นึกว่าถ้ำไอ้เหี้ย
ไอ้ไก่ไอ้ลงไป
ไปเดี๋ยว
ลง ลงไป ลงมาเออเนี่ยแหละ อืมเอ้ย ไก่ตัวนี้ช่างดื้อจริงๆเวน
ใครอยากกินพืชบ้าง
เอ้ยเก่งอย่าไอพี่จะเอามันเข้ากรงอย่าไปกวนดิ
กวนอะไรอ่ะ อ่ะล็อกกรงก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ถืออย่างอื่นนี่ครับ แม่งก็ตามครับ ถืออย่างอื่นไม่เป็นไง
เฮ้ยเหี้ย
ปิด
โอ้ ห่วยไก่เวน
มึงมานี่มึงมา
ไก่เวนอ่ะเก่งรอนะเดี๋ยวพี่ปิดให้อ่ะลองมาลองไป เดี๋ยวเดี๋ยวรอมันก่อนดิรอรอก่อนเออไปไป เอ้าถือ มันไปแล้ว <laughs> มันไป <laughs> มันไปเลยเจ๊เจ๊เจ๊เออโอเคอ่ะรอ
ลงมานี่เลยไอ้ไก่ทอดมึงมานี่
<laughs> มึงมานี่อายไก่เวน
เห็นเสือ
เออเก่งขึ้นไปไปเอาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไก่อะเออล่อลงไปล่อลงไปล่อลงไป
ลงมา ลงมา
ล่อลงไปข้างล่างดิ เดินไปนี่เดินไปริมริมนู่นริมนู่นโอ้กินอินเดียนแดงเหรอเนี่ย เอาไป <laughs> ไอไก่ตัวนี้ เฮ้ยแม่ง ไอ้ไปไหนเล่าวะนี่เออนี่รอคนละฝั่งเลยมา โก๊ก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 อ้าว เอาคนรอตัวนั้นไปคนรอ
มาครับ มานี่เร็ว ไอ้เหี้ย ไอ้ตา
<laughs> ไอ้เก่งเร็วๆเดี๋ยว
คุยกับกะ
เฮ้ยเดี๋ยวไก่ตัวนี้มันหนี
กักกัก
เร็วๆอ่ะ เข้าไปเข้าไปเร็วไก่ เดี๋ยวนะสักครู่อ่ะ โอ เคเข้าเอ้าเข้าไปดิ เอ้า ไอ้ไก่เวน ไอ้ไก่ไม่รักดี จะฆ่ามึงทิ้ง
เดียวถึงกับไปเลยเหรอ
เออ ลงมา
ไอ้ไม่แดก ไปกูเอาซีที่มึงแดกก็ได้
เฮ้ยรอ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 ไปเลยลงมาเลย
มึงแดกอ่ะตามกูมา โอ้มาสองตัวเลยเฮีย
<laughs> มาเถอะ
มึงทำลูกก่อนมึงทำลูกก่อนก็ได้อะถ้ามึงทำลูกเลยอะ
อ่ะ
มึงไม่เอาลูกเหรอไอ้เฮียอ่ะทำลูก
ปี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 เดาปี เดา เฮ้ยเฮ้ย
เอาซีดมา
เอาเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอเองมา
ผมปิดเองกูต่อบล็อก
เฮ้ยไอ้ไก่ไก่ไอ้ไก่ไอ้ไก่เวนไอ้ไก่เวนมานี่มานี่มานี่ ไป นี่เออค่อยๆค่อยๆนะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะรีบกลับแล้วเดี๋ยวขอจบคลิปแล้วกัน
อืมจบ
โอเค
ไอเอาไอ้เหี้ย
เอา เอา
ใจเย็น
มีไก่
พักก่อนพัก
ผักผักลงผักลงมาเออเนี่ยแหละเฮ้ยแม่ง ลงหลุมผักผักผักเออเอ้ยแล้วกูจะ
โอ้ คุณก็ต่อบล็อกขึ้นมาเลยครับ
กูจะขึ้นไงเอ้ยพี่มีบล็อกเดียว
เอาบล็อกไป พี่ถืออ่ะ
เอ้ย อย่าดิ
เลยดิ
โอ้ แจ็ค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 
ไปหมดเลยเนี่ย
อีกูไม่ไหวแล้วกูฆ่าคนกันแล้วกัน
โอ้โห
อ้าวเวท นะคุณเก่งเข้ามาครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด
พี่
subscribe อ่ะ
ส่งแบบให้กิ่งได้ไหม
เออมันส่งไม่ได้ครับ ส่งไม่ได้ครับอันนี้จินตนาการอย่างเงี้ย โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์ข้างล่างคลิปกันด้วยครับผมแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่า sub subscribe อย่าลืม subscribe ด้วยนะครับผมบ๊ายบายอ่าคุณเก่งมาฉลองปิดคลิปกัน
เย้
หยิบดาบหยิบดาบในกล่องหยิบดาบในกล่อง มาไฟกัน เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอข้างนอกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะ อะไรนะ
ขอข้างนอกก่อน ทำไมคุณเยอะกว่าผม
รอโหลดก่อนเร็วๆ
คุณทำไมคุณ
โอเคครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนผมไม่ไหว
เย้
โอเคครับเจอปืนครับผมบ๊ายบาย